แค่กรรมใครกรรมมัน ก็หนักสาหัสสากรรจ์ อย่าไปเพิ่มกรรมให้กันและกัน ก็จะดีเหมือนกันนะโยม เราทุกคนต่อให้อยู่ท่ามกลางหมู่คนมากมาย แต่เราต่างคนต่างก็รับกรรมของตัวเราเอง กรรมใครกรรมมันของใครของมันสาหัสสากรรจ์ถ้าไปเพิ่มกรรมให้แก่กันและกัน กรรมใครกรรมมันมันก็จะเพิ่มเป็นกรรมที่หนักสาหัสสากรรจ์ของแต่ละคนมากขึ้นเข้าไปอีก ถ้าวันนี้เราอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายลองตั้งจิตแล้วลองพิจารณาดูสิโยมความเจ็บที่เราเจ็บอยู่แบ่งให้ใครได้บ้าง และเราอยากจะแบ่งความเจ็บของใครมาเป็นของเราเพื่อช่วยบรรเทาเพราะเรารักเขา มันจะทำได้บ้างหรือเปล่าล้วนเป็นไปไม่ได้กรรมใครกรรมมันใครก็รับของใครเองด้วยกันทั้งนั้น และมันก็สาหัสสากรรจ์อย่าไปเพิ่มกรรมให้แก่กันและกัน วันนี้ช่วยบรรเทากรรมให้แก่กันและกันด้วยการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันอะไรที่คิดว่ามันจะร้ายๆมันจะแรงๆมันจะเบาลงได้มันจะดับได้ ด้วยการที่เอาจิตมาอยู่กับปัจจุบันอะไรอภัยกันได้ก็อภัยเถอะโยม มันจะได้ไม่ต้องต่อกรรมให้ยาวไปกว่านี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ นอนเฉยเลย หวานเจี๊ยบ ยิ้มหวานเลย โยมลุงฮะ โยมลุงนู่นโยมป้าแล้วก็ นะ พี่ๆหลานๆ เนี่ยโยมในบ้านเนี่ยเวลาพอเรามีคนป่วยนะ เวลามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านเนี่ย โอ้ เนี่ยตรงตรงเนี้ย อุ้ยทำไมเส้นเลือดเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกชัดมากเลยนะ เป็นเส้นฟอกไตใช่ไหม
เออ
อุ้ยเนี่ยพอเรา เนี่ยลองมาดูใกล้ๆทีนี้ว่าเวลาพอมือถูกเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับมีน้ำไหลอยู่ในเนี้ย กำลังมีน้ำไหลวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อะความรู้สึกอะนะ
เออ
โอ้ไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
นี่
เส้นใหญ่มากเลย
ไปหลายนี่เลย
อืม เวลาพอป่วยแล้วไม่มีอะไรดีสักอย่างเดียวเนาะ
เออดีเลยเออ
ไม่ดีสักอย่างเดียวเลย
ไม่ดีเลย
เนี่ยดีเหมือนกันมันทำให้คนเราเนี่ยเริ่มเห็นเริ่มเห็นโทษนะเนาะเห็นโทษวันนี้เพราะไอ้การเกิดนี่แหละมันทำให้ต้องมาเวียน เวียนทุกข์เวียนโศกกันอยู่นี่แหละ แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ทุกข์อยู่คนเดียวด้วยนะนู่นโยมป้าทุกข์ด้วย คนเฝ้าก็ทุกข์ไปด้วย นะลูกๆเขาก็ ก็พลอยทุกข์ไปด้วยอยากให้พ่อหายอยากคือตอนนี้ถ้าเขาแบ่งความทุกข์ไปได้บ้างคงจะแบ่งได้แล้วแต่แบ่งไม่ได้ไงของใครของมันนะเนาะของแบบเนี้ย
ไม่ค่อยจะ
เนี่ยญาติโยมทางบ้านเนาะบางทีเราเห็นพ่อแม่ป่วยเนี่ย แหมขอแบ่งได้สักหน่อยไหม บางทีมันมันแบ่งกันไม่ได้อะแบ่งกันไม่ได้ มันไม่รู้จะแบ่งกันยังไง แต่ที่แบ่งกันได้ก็คือว่า คือถ้าจะทุกข์กายก็ปล่อยให้เขาทุกข์ไปนะเพราะว่าความทุกข์กายก็พอบรรเทาได้ด้วยยาของหมอแหละ แต่ไอ้อย่างทุกข์ใจเนี่ยมันพอแบ่งกันได้ก็คือทำยังไงจะไม่ให้เขาทุกข์ใจไม่ให้เขากังวล ใช่ไหม พอความกังวลในตัวเนี้ยมันทำให้คนเนี่ยทุกข์มากไปกว่าเดิมอีกอย่างอาการตรอมใจอะตรอมใจนี่มันทำให้คนตายได้จริงๆนะ นั่งคิดนั่งเศร้านั่งโศกคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆไม่ดีเลยโรคซึมเศร้าไม่ดีเลย แต่เราก็โทษใครไม่ได้อะเพราะเพราะเขาเลือกของเขาเองอะเขาเลือกที่จะคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จักออกจากความคิดแบบนั้นสักทีมันจะไป เนาะ นะมันจะไปไปโทษใครก็ไม่ได้ด้วย นะก็ต้องโทษตัวเอง เนี่ยจริงๆนะโยมลองมาดูเนี่ยมือพ่อมือแม่เนี่ยลองดูนะ เนี่ยทำกินเลี้ยงลูกมาเนี่ยจนมือแตกหมดเนี่ย เนี่ยทำงาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนมือ มือช้ำหมดมันเหมือนกับว่ากำลังของพ่อแม่เนี่ยหมดไป แต่มือที่มือที่กำลังอ่อนแรงลงเนี่ยแต่กลับมาแข็งแรงที่เรา มันเหมือนเขาเขาถ่ายเทพลังของเขามาที่เราอะนะทำเลี้ยงลูก เคยไปขโมยใครให้ลูกกินบ้างไหมอะ ไม่เคย ใช่ไหม ไม่เคยไปลักขโมยใครมาให้ลูกกินหรอกใช่ไหม
เออ เออ
แต่ลูกอดไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ยังไงลูกก็ต้องมีกิน
อืม
บางทีก็ทำงานซะจนบางทีลืมแก่เหมือนกันนะคนเราลืมแก่ลืมทุกข์ไปเลย
เออเออ เออ
งั้นตอนนี้เราบังคับเราบังคับไอ้ความเจ็บไม่ได้มันเหมือนกับรีโมททีวีงั้นเรายังบังคับเปลี่ยนช่องเปิดช่อง
เออ
ใช่ไหม
เออ
ดูลิเกมั่งไหมเนี่ย
ดู
ดูลิเกด้วยชอบลิเกด้วยนะ เรายังเปลี่ยนช่องดูลิเกได้เลยนะแต่ว่า เออ มันไปบังคับไม่ให้เจ็บไม่ได้แต่เราบังคับทีวีบังคับได้
เออ
บังคับเปลี่ยนช่องโน้นช่องนี้ได้หมดเลย้
ไม่ได
เดี๋ยวนี้มีดาวเทียมก็มีหลายช่องเนี่ย
อ่า
เราบังคับเปลี่ยนช่องได้แต่ว่า เราไปบังคับให้มันไม่เจ็บมันมันบังคับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยดี
งั้นมันก็เหลือแค่บังคับใจนี่แหละ
เออเออ
บังคับใจว่า อย่าไปเศร้าโศกกับมัน
เออ
เราก็เพียงแค่นึกว่าบ้านโน้นก็ป่วยบ้านนั้นก็ป่วยมีใครบ้างอะไม่ป่วยใช่ไหม ขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังป่วยเลย
สู้ปวดเลย
ป่วยหมดเลย นะพระสัง พระสังฆราชก็ป่วยใช่ไหมมัน
โอ้ย
ไม่ไม่หนีไม่พ้นความป่วยความเจ็บหรอกนะ
เออ
เนี่ยโยมป้าก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้ว
เออ
เนี่ยพี่สาวโยมแม่พระอาจารย์โยมเนี่ยพี่สาวโยมแม่พระอาจารย์ ปีนี้แปดสิบสอง โยมแม่หกสิบเก้า ห่างกันรอบกว่าๆเลย นะรอบกว่าเลยคือเป็นแม่เกือบเกือบเป็นแม่ได้เลยนะ
เออ
ปีเดียวกันอ๋อรอบนึงพอดีสิบสองปีสิบสองปีพอดีเลย นะโยมป้าใบแล้วโยมป้าแบ๊วอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ ก็ห่างกันอีกนิดนึงใช่ไหม ลายนั้นก็ตามองอะไรไม่ไม่เห็นแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
เออ เอา
เนี่ยก็ขนาดลูกชายยังตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่ดอนเท่าไหร่นะ
สาม
ห้าสิบ
สามเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเนี่ย
ห้าเจ็ดแล้วอะนะ
เออ
ห่างจากพระเจ็ดปี
เออ
<laughs> ลูกสาวยังตั้งเท่าไหร่แล้วนัดนัดเท่าไหร่ นัดยังสามสิบแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อ
ตาสมหาสาม
เนี่ยค่อยๆตามกันไปหมดอะนะ ตามกันไป
เออ
เนี่ยญาติโยมทางบ้านเนาะเวลาพอเรา มีคนป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งมาติดเตียงไม่นานนะเมื่อก่อนก็ยังไปไหนก็ยัง
อืม
ยังเดินยังพอเดินได้เนี่ยเพิ่งจะมานอนไม่นานนี่เองแล้ววันนั้นนะพอน็อกไปปุ๊บเดียวพูดไม่ได้ไปทั้งพักใหญ่ๆ
อืม
ปากเบี้ยวหมดเลย
แขนขา
แต่หมอก็เก่งนะคือ
อืม
พระบอกว่าหมอเก่งอย่างเดียวไม่ได้อะถ้าร่างกายคนไม่พร้อมที่จะให้หมอเขาช่วยแบบแบบฟื้นฟูขึ้นมา แต่เนี่ยหมอเขาฟื้นฟูขึ้นมาได้เร็ว คือวันนั้นที่นัดโทรไปบอกพระ ปู่ไปแล้วปู่แย่แล้วตอนนี้ กำลังปากเบี้ยวเลยพูดไม่ได้ด้วยแล้ว
แขนขา
พระก็นึกว่าเรียบร้อยแล้วงานนี้คงพูดไม่ได้แล้ว
ติดเตียง
อืม
แต่แป๊บเดียวกลับมาได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเกือบเกือบเหมือนปกติเลยนะ
เออ เออเหมือนเลยอ่ะ
อ่า เพียงแค่โยมลุงเดินไม่ได้แค่นั้นเองอ่ะ
แต่ เออ แต่แต่แค่นี้ก็ยกได้ครับอย่าง
งั้นบางคนน่ะ เนี่ยญาติโยมบางคนน่ะไปตั้งความหวังไว้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอก็ช่วยเรา หมอเก่งขนาดไหนถ้าร่างกายคนไม่พร้อมจะให้หมอช่วยฟื้นน่ะมันมันทำงานอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้หรอกหมอทำฝ่ายเดียวไม่ได้ ร่างกายคนก็ต้องพร้อมที่จะรับยาพร้อมที่จะ ฟื้นตัวขึ้นมาตามความสามารถของหมอด้วย อืม แต่โยมลุงก็ยังแข็งแรงพอแข็งแรงปุ๊บเนี่ยหมอก็ หมอก็ช่วยได้ง่ายก็เลยกลับมาเร็ว แต่ทีเนี้ยนับจากเนี้ยมันจะยังไงอ่ะ คือแต่แน่นอนนะคนเรามันก็ยังไงมันก็ต้อง มันก็ต้องไปด้วยกันทุกคนแหละเนาะ แต่ว่ายังไงจะไม่ให้มันทรมานเมื่อกี้เห็นนะนอนท่าไหนก็ไม่มีไม่มีสบายทักท่า แต่ยังสวดมนต์อ่ะยังสวดมนต์ได้อยู่ งั้นหนึ่งนะโยมนะบ้านใครมีผู้ป่วยติดเตียงพยายามสร้างสภาพแวดล้อมให้มันเป็นบุญกุศลเมื่อก่อนตรงบริเวณเนี้ยของจะเต็มบ้านเต็มร้านไปหมด นะขายของเต็มไปหมดตรงนี้ก็เป็นตู้เป็นตู้เย็นใช่ไหมตู้เย็นใหญ่แช่ของมีถังตู้ไอติมมีของเต็มบ้าน แล้วคนก็เดินเข้าเดินออกกันวุ่นไปหมด แล้วถ้าคิดดูนะถ้าคนเดินเข้าเดินออกวุ่นไปหมดแล้วคนป่วยนอนติดเตียงอยู่อย่างเงี้ย มันมันจะยังไงอ่ะจะดีไหม ถ้าคิดในมุมที่ดีก็ดีได้ก็คือตรงที่ว่ามันก็ไม่เหงาอ่ะมีคนเข้ามาอ้าวเป็นยังไงบ้างลุงวันนี้ได้มันก็ได้ได้มองคนนู้นได้เห็นไหมมีสาวๆมามั่งอะไรมั่งมันก็ยังนะ มีสาวๆมีแม่มงแม่ไม้เข้ามามั่งอะไรเงี้ย ก็ยังแหมได้มองได้เห็นกันมั่งใช่ไหม แต่พออยู่เงี้ยบางทีไม่เจอใครมันก็เหงาเหมือนกันนะ
เออ
แต่นัดนัดก็ดูจากกล้องเห็นไหมดูจากกล้องดูปู่กับย่าได้เห็นทั้งวันเลย บ้านเราอยู่ตรงข้ามมองเห็นกันเนี่ยบางทีเรามองข้างนอกเราไม่เห็นข้างใน แต่พอมีกล้องปุ๊บเนี่ยตอนนี้อายาวยาว อายาวตอนนี้อยู่อเมริกาเนี่ยลูกสาวลูกสาวปู่ นะตอนนี้อยู่อเมริกาก็ดูกล้องทุกวันนะเห็นพ่อกับแม่ทุกวัน ถึงจะอยู่ไกลกันแบบนั่งเครื่องบินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แต่ก็ยังเห็นพ่อเห็นแม่ทุกวัน ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราถือว่าเราไปทำกินไปทำมาหากิน ไปด้วยความสุจริต พ่อแม่อยู่ทางนี้เดี๋ยวก็ดูดูกันไปเดี๋ยวพระก็เวียนไปเวียนมาวันนี้มาบรรยายธรรมอยู่ที่ชลบุรี นะวิ่งมาจากตราดสี่ชั่วโมงแล้วก็บรรยายธรรมวันนี้หนึ่งวัน ช่วงนี้ช่วงเย็นก็เลยแวะเข้ามาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อบรมเด็กต่ออีกหนึ่งวัน เห็นไหมโลกมันโลกมันแคบลง โลกมันเท่าเดิมแต่ว่าความรู้สึกมันแคบลงเพราะเทคโนโลยีมันทำให้คนเห็นหน้ากัน เหงาไหมโยมป้าเหงาไหม ไหนเดินเข้าไปใกล้ๆสิเหงาไหม ฮะก็มีเหงาเหงาบ้างนิดหน่อยเนาะ แต่อย่าไปเหงามันสิเนาะ อย่าไปเหงามันลูกๆเขาไปทำมาหากินกันก็ เป็นธรรมดา มีเหงาบ้าง งั้นโยมสร้างสภาพแวดล้อมนะสร้างสภาพแวดล้อมให้คนป่วยอย่าให้คนป่วยต้อง ต้องรู้สึกว่า เนี่ยป่วยกายแล้วถ้ายังไปเป็นซึมเศร้าอีกโรคนึงโอ้โหทีนี้ ยาวเลยยุ่งเลย อย่าทำให้คนผู้ป่วยต้องคิดมาก นะคำพูดคำจาเนี่ยคำเล็กคำน้อยบางทีมันก็ต้องอดทน บางทีพ่อแม่ได้ยินคำอะไรบางคำของลูกเนี่ยแม่มันบาดใจเหลือเกินบางทีเราอาจจะ เราอาจจะคิดไปเองว่าไม่เป็นไรหรอกเขาคงไม่คิดมั้งแต่บางทีมันก็ต้องเผื่อนะว่า เขาอาจจะคิดสิอะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องคิดเผื่อเขาอะคิดเผื่อไว้เลยว่า เขาอาจจะคิดก็ได้ งั้นคำบางคำเนี่ยเงียบไว้ก็ดีกว่าไม่มีใครเขาว่าเราเป็นใบ้หรอก <laughs> บางทีกับพ่อกับแม่เนี่ยบางทีบางคำนะเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เล็กเนี่ยเรารู้เลยว่าคำเนี้ยพูดไม่ได้ถ้าพูดไปปั๊บเดี๋ยวคิดมากแน่ งั้นอย่าพูดดีกว่า ถ้าพูดแล้วไม่สบายใจกันหรือว่าเป็นเหตุที่อาจจะไม่สบายใจ บางคำก็ไม่พูดดีกว่า งั้นบางทีผู้ป่วยในโยม อะไรนิดอะไรหน่อยนี่เซนซิทีฟมากนะดราม่าเอาง่ายๆเลยนะเก็บเอาไปคิดง่ายๆเลยนะ นะแล้วก็ เรื่องคำพูดเรื่องการจัดสถานที่บริเวณมองไปแล้ว อย่าให้ดูแบบว่าขัดหูขัดตาจนเกินไป นะมีพระพุทธรูปบ้างมีอะไรบ้าง เนี่ยของโยมลุงนี่ก็มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ก็เหลือบตามองก็ยังเห็นอยู่ นะ อ่ะงั้นก็ อยู่ไปหายใจให้ลูกให้หลานเขา
เออ
หายใจเล่นๆไป
เออ
พุทโธไป
เออ
พุทโธอย่างเดียว
พุทโธ
ไม่ต้องอะไรเยอะ ตอนนี้ไม่ต้องเอาอะไรละ ลูกลูกหลานเขาโตกันหมดแล้วเขามีงานมีการทำ
ไม่ต้อง เออ
ไอ้แบงค์แบงค์ก็กลับมาอย่างเนี่ย
เออ เออขับขับมาแล้วเดี๋ยวยังว่า
อ่า อ่านี่นี่นี่บางคำเห็นเลยนะว่าลิ้นยังห่อห่ออยู่ยังห่อห่ออยู่
เออ เออเออ
อ่าบางคำออกเสียงไม่ค่อยชัดอยู่
อืม
อืม เห็นไหมหลานก็มีงานทำหมดแล้ว
อืม
ลูกเขาก็สบายสบายแล้ว ทีละทีละดูอยู่ที่ไหนระยองใช่ไหมอ่า ลูกชายคนเล็กสุดอยู่ระยองก็ นะก็เดี๋ยว
โอ้เนี่ย
อืม เห็นไหมพ่อป่วยอย่างเงี้ย เวียนไปเวียนมาดูโทรมาหาไลน์มาคุยวิดีโอคอลคุยนั่นก็อย่างน้อยก็ยังได้เห็นหน้ากัน งั้นญาติโยมทุกท่านนะที่รับชมอยู่ก็อยากจะให้พิจารณาว่ายังไงก็ต้องป่วยทุกคน หนึ่งทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรงไว้ก่อนวันหนึ่งถ้าป่วยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าหมอจะช่วย หมอช่วยได้ แล้วก็หายได้เร็วสำหรับคนที่มีร่างกายพร้อม แต่สำหรับคนที่ร่างกายไม่พร้อมเนี่ยหมอช่วยอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่สำเร็จประโยชน์แน่นอน นะ อ่ะก็วันนี้ได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆ กลัวตายไหมเนี่ย
นัว
ไม่กลัวนะ
เออ
ตายก็ตายเป็นก็เป็น
ไปกับหลานที่ก็เป็น
<laughs> เห็นไหม
อยู่บ้านนี้แล้ว
เออแล้วพี่น้องไปหมดหรือยังนะ
ยังอยู่อยู่อยู่หกคน
พี่น้องของลุงยังอยู่อีก
เออ อยู่หกคน
อีกหกคนเนี่ยคำว่าคำว่าหกยังออก
เออ หกหกหกนี่
ลิ้น หกหกอ่า
ยังอยู่อีกหก
หอหออยู่
อยู่อยู่ระยองเออ สองอยู่เออดีบางสอง
อืม
อยู่
อืม
อยู่ที่ ที่เดียวสี่คนที่ที่รถสองคน ผู้หญิงผู้ชายอยู่สองแค่เดือนสอง
อืม อืม
เข้าใจ
นะวันนี้นะก็มาเยี่ยมโยมลุงลุงแท้ๆเลยโยมนี่ลุงป้าเลย ที่สมุทรปราการ อ่ะงั้นเราก็ใช้ชีวิตกันไปอยู่กันไปตามเหตุตาม
เออ
ตามเหตุตามผลไป
เออ
อืม สักวันเราก็นอนป่วยอย่างนี้เหมือนกัน
อืม เหมือนกัน
<laughs> เหมือนกันหมดไม่มีใครไม่ป่วย
เอ
งั้นสร้างหลักประกันวันนี้บอกเด็กๆเขาวันนี้ไปโรงเรียนน่ะ
เออ
วันนี้เด็กประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนพรุ่งนี้อีก หนึ่งพันสองร้อย ก็บอกเด็กเขาว่าตั้งใจเรียนหนังสือนะแล้วก็แล้วก็ฉายภาพคนป่วยติดเตียงคนอะไรประมาณนี้ให้ดูว่า เนี่ยถ้าเราไม่มีงานดีๆทำไม่มีเงินเดือนกิน แล้วพ่อแม่กำลังป่วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลเขาในอนาคตตัวเองก็กำลังจะต้องป่วยแน่ๆเดี๋ยวก็มีลูกอีกมีเมียอีก
เออ
มันชีวิตมัน มันจะเอาเงินที่ไหนใช้ถ้าวันนี้ไม่ลงทุนไม่รีบเรียนหนังสือ
เออ เออไว้ดีเลย
อ่า แล้วจะอยู่ยังไงชีวิตจะลำบากแค่ไหน คนอะไรก็ตามทีไม่มีเงินทีเดียวมันมันแทบจะไม่มีใครคบแล้วนะ อ่า
เออมีแต่เออ
งั้นยังไงต้องเรียนให้จบมีงานทำแล้วก็มีเงินไว้ก่อน มันก็อย่างน้อยก็ยังพึ่งพาตัวเองได้เพราะคนที่บอกว่าจะพึ่งได้พึ่งได้บางทีบางทีพึ่งไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ใช่ไหมบางทีบอกให้พึ่งได้แต่ปากนะแต่ว่า เวลาเอาเข้าจริงอ่ะพึ่งไม่ได้หรอก งั้นพึ่งพาตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้ว
เออ
อ่าเนาะก็อนุโมทนาบุญ ไหนขอกล้องมานี่หน่อยสิอืม โยมลองมองจากมุมนี้ไปนะ นะเวลาพ่อแม่ป่วยเนี่ยลูกหลานก็นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ไม่ได้หนีไปไหน ถึงเขาจะไปทำกินแล้วตัวเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันมีกล้องเขาก็ดูจากกล้อง เวลาล้มเวลาอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบถึงทันที แต่ครั้นจะให้เขามานั่งเฝ้ากันตลอดเวลาบางที คนมันก็ต้องทำกินนะเนาะ คนก็ต้องทำกิน บางทีจะดูแลกันตลอดเวลานักเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน งั้นญาติโยมทางบ้านนะเวลาเรามีคนป่วยผู้ป่วยผู้ไข้อยู่บ้านก็พยายาม นะดูแลกันช่วงโค้งสุดท้ายให้ดีที่สุดเพราะ มันเป็นโค้งสุดท้ายที่เขาจะไม่มีโอกาสมาเข้าโค้งร่วมกับเราอีกแล้ว มันเหมือนกับเราขี่ขับรถคันเดียวกันนะ แล้วโค้งของเขาเนี่ยมันก็คือโค้งเดียวกับเราเนี่ย เราไม่รู้เลยมันจะมีโค้งสุดท้ายอีกสักกี่โค้งก็ไม่รู้ งั้นถ้าเราดูแลกันโค้งสุดท้ายให้ดีที่สุดเนี่ย เราจะไม่เสียใจถ้าวันใดวันหนึ่งเขาหลุดโค้งออกไปแล้วเราจะต้องไปเจอโค้งสองโค้งสามเนี่ยเรา เราจะรู้สึกได้ว่าเราทำโค้งเนี้ยดีที่สุดแล้ว นะ ก็จะได้รู้สึกว่าแค่ว่าคิดถึงแต่จะไม่เสียดายว่า เราไม่ได้ทำดีต่อกัน เอานะก็ให้ข้อคิดเป็นข้อคิดเตือนใจ อายุวันโนสุขังพลังเทิน ให้กำลังใจลูกหลานหน่อย เออ
เออ
เดี๋ยวก็ดีแล้ว
เออดีเลย
นะสองอย่างไม่หายก็ตายนะ ตายก็ได้หายก็ดี
เออเออหายก็ดี เออ
แต่เราเชื่อว่าบุญที่เราทำไว้อะถ้าเราไม่ได้อยู่นะ
เออ
ไอ้ที่อยู่ใหม่มันก็ต้องดีแหละ นะสาธุ